ค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะราคาถูกๆนะคะ 49,500 บาทค่ะ รถกระบะมือ2 Toyota Mighty X นะคะ ซ่อมดีๆแล้วใช้อย่างทนเลยค่ะทุกท่าน อึดมากๆเลยทีเดียวนะคะ 49,500 บาท ไมตี้เอ็กซ์ แคป 2.5 ดีเซลค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นพวงมาลัยธรรมดา ขับดีขับไม่หนักนะคะ ใช้งานได้สบาย เข้าไร่เข้าสวนก็ใช้ได้ค่ะ เล่มเอกสารมีครบ เป็นรถมือเดียวจากเจ้าของนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ สามารถนำไปใช้กันได้เลยนะคะ สภาพตามรูปเลยค่ะทุกท่าน สนใจดูรถที่มาบตาพุดจังหวัดระยองค่ะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวท่านสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ